ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะอลันเชียเรอร์นะคะตำนานของนิวคาสเซิลนะคะ ได้ออกมาพูดถึงแอนโทนีนะคะ ถึงฟอร์มในการเล่นของเขาที่รู้สึกว่าไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยค่ะ ซึ่งแอนโทนีนะคะก็ถูกเปลี่ยนออกจากสนามนะคะ หลังจากที่ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนะคะ ในเวลา 73 นาทีในสนามนะคะ ในเกม FA คัพที่เจอกับ Nottingham Forest นะคะ ในคืนวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งอลันเชียเลอร์เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ หลังเกมว่าเขาอาจจะผิดหวังที่โดนเปลี่ยนตัวแต่เขาไม่ได้ทำอะไรที่ใกล้เคียงพอกับการอยู่ในสนามอีกต่อไปนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเดิมได้บอลตัดเข้าในส่งบอลให้ใครสักคนหรือไม่ก็ยิงมันไม่เพียงพอเมื่อคุณมีค่าตัวมากขนาดนั้นค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ สื่อชื่อดังของอิตาลีนะคะ รายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยตัวเฟเดริโกเคียซานะคะ ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ หากนักเตะเนี่ยยังไม่ยอมต่อสัญญาค่ะ เคียซานะคะมีสัญญากับยูเวนตุสเนี่ยออกไปจนถึงกลางปี 2025 นะคะ ท่ามกลางข่าวความต้องการและความสนใจของบิ๊กทีมนะทั่วยุโรปซึ่งสโมสรเนี่ยก็พยายามเจรจานะคะการต่อสัญญาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ สื่อก็มีการรายงานออกมานะคะว่ายูเว่เนี่ยพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ หากว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่นะคะ เพราะไม่ต้องการเสียนักเตะไปฟรีๆในช่วงจบฤดูกาลค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เป็นนักเตะที่ทุกคนให้ความสนใจกันอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือคิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะ คิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยได้ส่งคำขอนะคะไปถึงเรอัลมาดริดนะคะ ถึงการคว้าตัวนะคะอีธาน เอ็มบัปเป้น้องชายของเขานะคะ ให้เข้ามาร่วมทีมราชันชุดขาวพร้อมกับตัวเขาค่ะคิริยัน เอ็มบัปเป้นะคะตกเป็นข่าวอย่างหนักนะคะ ว่าสามารถบรรลุข้อตกลงในการย้ายไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดนะคะ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงหน้าร้อนที่จะถึงนี้ หลังจากที่กำลังจะหมดสัญญากับเปแอสเชนะคะ ซึ่งก็มีสื่อนะคะได้รายงานออกมานะคะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ส่งคำขอพิเศษนะคะไปยังเรอัลมาดริดนะคะ เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับอีธานน้องชายของเขาด้วยนะคะ ซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าราชันชุดขาวเนี่ยยอมรับข้อเสนอนี้นะคะ และก็กำลังเตรียมข้อเสนอสำหรับการคว้าตัวเอ็มบัปเป้ผู้น้องมาร่วมทีมด้วยค่ะ ก็จะได้เห็นและก็ได้มากันแบบแพ็คคู่เลยนะคะ และข่าวนี้นะคะก็เป็นข่าวที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะช็อกมากๆนะคะ นั่นก็คือข่าวที่ปอ ป็อกบานะคะกองกลางของยูเวนตุสนะคะถูกแบนจากวงการฟุตบอลเป็นระยะเวลา 4 ปีเนื่องจากการใช้สารกระตุ้นค่ะ ซึ่งปอล ป็อกบานะคะมีผลตรวจฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะออกมาเป็นบวก หรืออยู่ในระดับที่สูงเกินกว่าปกตินะคะ จากการถูกสุ่มตรวจสารกระตุ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมของปีที่แล้ว ในเกมที่ยูเวนตุสนะคะพบกับอูดิเนเซนะคะ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ดาวเตะรายนี้เนี่ยก็ได้รับเข้าการตรวจอีกครั้ง ซึ่งผลฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ก็ยังออกมาเป็นบวกเหมือนกับครั้งแรกนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยก็ทำให้เขานะคะถูกสโมสรหั่นค่าเหนื่อยลงเหลือเพียง 42,177 ยูโรต่อปีนะคะ หรือเพียง 2,000 ยูโรต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามกฎนะคะของสมาคมฟุตบอลอิตาลีนะคะ ที่สโมสรนะคะมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนะคะ ในการจ่ายค่าเหนื่อยขั้นต่ำหากว่าตรวจเจอสารกระตุ้นค่ะ และล่าสุดนะคะอัยการก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับคำแก้ต่างของกองกลางม้าลายนะคะ และได้มีบทลงโทษออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งปอล ป็อกบาเนี่ยก็จะถูกแบนนะคะ และห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะคะ เป็นระยะเวลา 4 ปีค่ะ ซึ่งปอล ป็อกบานะคะก็ยังมีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์ต่อบทลงโทษนะคะ โดยนำคดีดังกล่าวส่งต่อไปยังศาลนะคะ อนุญาโตตุลาการนะคะ กีฬาค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ ปอล ป็อกบานะคะกองกลางของยูเวนตุสนะคะ ออกแถลงการหลังจากที่ตัวเองนะคะโดนตัดสินบทลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลนะคะ เป็นเวลา 4 ปีจากการใช้สารกระตุ้นค่ะ หลังจากที่มีบทลงโทษออกมานะคะสำหรับปอล ป็อกบานะคะ กับการถูกแบนจากการเล่นฟุตบอลนะคะเป็นระยะเวลา 4 ปี ซึ่งส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลได้เลยนะคะ ในระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ และล่าสุดนะคะป็อกบาเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ผิดหวังกับบทลงโทษเป็นอย่างมากค่ะ เขานะคะก็ได้ออกมาเขียนข้อความนะคะว่าวันนี้ผมได้รับแจ้งเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลต่อต้านศาลนะคะ ต้องห้ามแห่งชาติ และผมเนี่ยเชื่อว่าคำตัดสินเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ และเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าผมเสียใจช็อกและใจสลายที่ทุกสิ่งที่ผมทำมาในอาชีพการค้าแข้งของผมเนี่ยจะถูกพรากออกไปหมดนะคะ เมื่อผมเนี่ยพ้นจากข้อจำกัดทางกฎหมายเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะชัดเจน แต่ผมไม่เคยจงใจทานอาหารเสริมใด ๆ ที่ละเมิดกฎระเบียบต่อต้านสารต้องห้ามนะคะ ในฐานะนักกีฬามืออาชีพผมจะไม่ทำอะไรเพื่อยกประสิทธิภาพของตัวเอง ด้วยการใช้สารต้องห้าม และไม่เคยดูหมิ่นหรือโกงเพื่อนนักกีฬาและแฟนบอลทุกทีมที่เคยเล่นมา การตัดสินที่ผมประกาศในวันนี้ผมจะอุทธรณ์เรื่องนี้ต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับปอ ป็อกบาและก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย